มาอยู่กับ map เติบโตรถใน Roblox นะครับ แล้ววันนี้เราต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทั้ง ยี่สิบ คนที่ติดตามผมมานะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะฮะ แล้วก็ดูรถตรงนี้นะฮะ เหมือนโชว์รูมเลยนะครับ มีรถหลายอย่างนะครับ เนี่ย รายได้ที่ดีที่สุดคือรถคันนี้นะครับราได้เงินต่อวิ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ แมปนี้จะให้เอ่อเราไปซื้อรถมานะครับ แล้วก็มาวางที่นี่ มันจะได้เงินต่อวินะครับ เล่นง่ายๆแค่นี้เอง แล้วเราจะไปดูอะไรนะ ไม่สามารถ teleport ได้นะครับ เอ้า bug เหรอ bug เฉยนะครับ มาได้แล้วครับ เรามาดู เรา เราต้องมาดูรถที่ร้านนี้นะฮะ อย่างผมมีเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านก็จะซื้อรถดีๆหน่อย นี่นะฮะ ซื้อไปเลย สามล้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนการอัปเกรดร้านนะครับ เอ้ยที่ของเรา นี่นะครับ มันจะมีให้ซื้ออยู่นะ เนี่ยมันจะเป็นให้ซื้อ อันนี้คือที่จอดรถเพิ่มนะครับ มันจะได้ตังคูณเห็นไหม ทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับ มันคูณตังสองจุดศูนย์ เห็นไหม ถ้ายิ่ง ถ้าซื้อ ถ้าซื้อได้จะได้ตังคูณเยอะขึ้นนะครับ มาวางรถกันครับวิธีวางก็วางง่ายๆครับ ไม่ต้องให้ผมอธิบายอะไรหรอก นี่นะฮะ ผมมีรถหลายคันเลย แล้วเราก็ต้องรอรอบต่อไปนะฮะ มารอรถก่อนนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบห้าวินาทีกำลังจะ restock แล้วครับ แล้ว restock แล้วครับ มีอะไรคะ อุ้ย เอฟ วัน นะครับ อย่างนี้ซื้อไปเลย ความฝันที่ผมใฝ่ฝันมานาน ตอนนี้เราได้ เอฟ วัน แล้วนะครับตอนนี้ที่โชว์รูมของผมมีเอ่อ เอฟ วัน นะครับ โอ้จนเลยเหลือหนึ่งพันล้านนะครับ เดี๋ยวไปรอรอบต่อไปกันเถอะครับ ของมันจะออกยากง่ายหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่ออกยากที่สุดที่ผมไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนคือ สิ่งนี้ครับ นี่ครับ กี่บาทเนี่ย โอ้โห สองแสนกว่าล้านครับ แล้วโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วชื่อ แล้วทุกคนมาดูชื่อมันแปลกๆนะ เขาน่าจะกันลิขสิทธิ์นะ เนี่ย ไหนว่า นี่ไงครับ แลมบี้ แลมบี้ เราซื้อนี้ไปก่อน สี่แสน ตัวนี้ระ อันนี้คือราดดี้นะครับ นี่ครับ หยิบมาก่อน มันวางไม่เหมือนกัน ต้องวางให้สวยนะครับ สำหรับผม เดี๋ยววางแบบเละเทะไม่ได้ แล้วปลูกผักไว้คลิปหน้านะครับ โอเค หมุนหมุนหมุน แบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ผมขอถามทุกคนหน่อยครับ ทำไมยอดวิว เอ่อ คลิปช็อตทำไมได้มากกว่าคลิป คลิปแบบนี้ที่ผมลงครับ ผมสงสัย ผมแค่อยากรู้ครับ มันไม่สนุกตรงไหนครับ แบบผมอยากรู้ ถ้า ถ้ามีคำแนะนำอะไรที่อยากทำให้คลิปผมสนุกขึ้นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคอมเมนต์แล้วต่อไปนี้ผมว่าจะไม่ลงคลิปเกินประมาณสิบนาที เอ้ย ประมาณสักสิบนาทีแล้วนะครับ ไหนอ่ะ เอ็ม ซี เจ็ดร้อยนะครับ ซื้อไป โอ้ ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วครับต้องประหยัดพื้นที่แล้วครับตอนนี้ ด้านหลังก็จะวางได้อยู่นะครับ เริ่มเบียดละ เริ่มเบียดกันแล้วครับ ด้านหลังวางได้อยู่ครับ แต่ต้องวางแบบนี้ วันนี้เงินขึ้นต่อวิ สี่หมื่นหกพัน นะครับของผม เดี๋ยวเราไปรอของกันนะครับ อันนี้หนึ่งนาทีเลยนะครับ ถ้ามีอะไรแจ้งเตือนก็ไม่ต้องสนใจนะครับ บางทีมันก็ต้องมีอะไรแจ้งเตือนบ้างเนาะ นี่คืออะไรเนี่ย ร้านค้าคลังอาวุธทางทหาร ไหนลองดูสิครับ โอ้ นี่ครับ ตังผมจะคูณ สามจุดศูนย์ แล้วนะครับ ไหนไปดูสิ อ๋อ เป็นอย่างนี้เหรอครับ อืม เป็นแบบเขียวๆ แต่ผมรู้สึกว่าแบบเมื่อกี้สวยกว่านะ เขียวๆมันไม่ค่อยสวยอ่ะ รอครับรอ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะรถมันวิ่งเนาะ รอต่อไปครับ ดีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมาขายเลยอ่ะ ซื้อหนึ่งล้านแปดไปก่อนนะครับ โอ้ สต็อกครั้งนี้ได้รถแค่หนึ่งคันเองครับ ผมจะพยายามจัดแบบเป็นระเบียบนะ ตอนนี้ผมว่าจะเอารถที่ต่ำกว่าหนึ่งพันออกนะฮะ เนี่ยสามร้อยอ่ะพวกสามร้อยอ่ะคนไปได้แล้วครับ อืม ตรงนี้น่าจะได้ลุกเยอะเลย มาเดี๋ยวลุกเลยครับ มา ขายไปครับ ขายครับ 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 ขายหมดแล้วครับ ตอนนี้ ขายหมดเลย ลัมบี้เนี่ย ไม่ซื้อแล้วครับ อันนี้ผมจะซื้อรถที่มากกว่าหนึ่งล้านแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนครับ พวกหนึ่งพันเก็บไว้ก่อนครับ ยังไม่เอาออกครับ จะเอาหนึ่งร้อยออกแทน มาดูทางฝั่งนี้บ้างครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ซื้อนี้ละ ที่ขายไปครับ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ไงครับ หมดแล้วนะครับ วันนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ไอ้น่ะ ตรงนี้โล่งขึ้นมาเยอะเลยครับ ตอนนี้ใกล้ restock แล้ว พวกที่ต่ำกว่าหนึ่งล้านน่าจะได้ต่อวิ เอ่อ น้อยกว่าแล้วนะครับ ผมคิดว่าน้อยกว่าหนึ่งพัน เนี่ยเนี่ย อันนี้ อันนี้อาจจะถึงพันนะครับ อืม ไม่ซื้อแล้วครับ โอ้ ไม่มีอะไรดีๆมาเลย อ่า งั้นสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย